เอาละเรื่องนี้เราคงเห็นชั้นความคิดของรัฐบาล ที่นำโดยลูกของทักษิณชินวัตร ชั้นความคิดต่างๆในการบริหาร นะครับยิ่งนานวันคงเป็นบทสะท้อนให้เห็นนะครับในการเลือกตั้งองค์การบริหารส่วนจังหวัดที่ผ่านมา บัตรเสีย แล้วก็โนโหวตเป็นล้านคนเลยคนส่วนใหญ่กำลังเบื่อหน่าย ระบอบการปกครองที่เป็นอยู่ณปัจจุบันโครงสร้างที่มีนักการเมืองที่มีแต่การทุจริตคอร์รัปชันและมีข้าราชการทุจริตคอร์รัปชันอย่างต่อเนื่อง สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็อยากสวัสดีหุ้นส่วนที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihok News นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจก็คงจะเป็นเรื่อง ระหว่างจีน นะกับไทยตอนนี้กำลังเกิดความขัดแย้งอย่างต่อเนื่องอุ๊งอิ๊งก็จะเดินทางไปเจรจากับประธานาธิบดีสีจิ้นผิง ก็พยายามจะคุยกับจีนหลังจากความขัดแย้งนั้นกำลังบานปลายมากยิ่งขึ้น
ขึ้นนะเมื่อมีปัญหาคุณก็ต้องรีบสรุปแล้วก็ส่งมาเพราะเป็นหน้าที่คุณโดยตรงในการค้าขาย แต่ว่าถามว่าเป็นหน้าที่ของฝ่ายความมั่นคงด้วยนะก็ประธานก็ใช่รองนายกที่คุมเรื่องนี้ก็ใช่ ก็ต้องทั้งสองฝ่ายไม่ต้องมาโยนไปโยนมา
ต้องเข้าครม.ไหม ไม่ต้อง ตัด ไม่ต้อง
เดี๋ยวมาดูรายละเอียดสมชเนี่ยทำได้อยู่แล้วในฐานะที่มันผิดกฎหมายหรืออะไรหรือทำลายความมั่นคงแต่ว่าเรื่องอย่างเงี้ยหน่วยงานเฉพาะหน้าเจอเนี่ยมันไม่จำเป็นต้องมานั่นหรอกมันสามารถดำเนินการได้หรือทำเรื่องมาขอว่าเรื่องนี้มันอย่างนี้แล้วต้องขอไม่ใช่รอให้คนไปสั่งแล้วก็ลงรอสั่งงานเพราะคุณเป็นหน่วยงานที่อยู่ปฏิบัติคุณรู้ดีอยู่แล้ว
ก็เขาบอกว่าก็ต้องสั่งมันก่อนเขาไม่กล้าตัด
นะครับ
อ้วนคนที่เขาไม่เข้าใจเขาตั้งคำถามกันในโซเชียลว่าตัดไฟเมื่อไหร่กี่โมงอะไรอย่างเงี้ย
ชื่อผิดขออภัยนะคะหยวนซีไขไทยกำลังจะยึดอำนาจแล้วก็จะล้มล้างการปกครอง
หยวน หยวน หยวนซื่อไข่
หยวนซื่อไขนะคะไทยนะระบุว่า
ไข่ไข่
หมายถึงว่าของฝั่งประเทศไทยนะคะกำลังจะยึดอำนาจแล้วก็ล้มล้างการปกครองมองไปไกลขนาดนั้นเลย
คือหยวนซื่อไข่เนี่ยประวัติเขาเนี่ย
ค่ะ
ในยุคซุนยัตเซนคนรุ่นใหม่
ค่ะ
กับปลายของราชสำนักจีน เขานี่ต้มทั้งราชสำนักจีน
อืม
ต้มทั้งคนรุ่นใหม่
อื
นะครับ
มอ๋อ
บังเอิญว่า แล้วท้ายที่สุดนั้นเนี่ยนะครับซุนยัตเซนก็ยกอำนาจให้กับเขานะ
อืม
แล้วเขาสุดท้ายก็คือ นะครับหมายถึงว่า เวลาเข้าเฝ้าก็สารพัดประวัติดูหนังไอ้หยวนซื่อไข่เนี่ย
ค่ะ
นะครับเป็นคนที่จงรักภักดีมากที่สุด
อืม
มาคุยกับคนรุ่นใหม่
อืม
ก็กลายเป็นคนที่ก้าวหน้าที่สุด
อืม
นะครับ แต่ว่าจริงๆก็คือต้มทั้งสองฝ่าย
อ่า
แล้วเนี่ยนะครับความไม่พอใจก็มีเนี่ยนะครับแผ่นดินจีนที่โชคดีอย่างหนึ่ง คือไอ้นี่ตายเร็ว
ค่ะ
เส้นโลหิตในสมองแตกตายยังไงเนี่ย
อ๋อ
ทีนี้ คือถ้าหยวนซื่อไข่ไม่ตายเนี่ยประวัติศาสตร์จีนเนี่ยนะครับ อาจจะเปลี่ยนไปอีกแบบนึง ก็คือว่าต้มทั้งสองฝั่ง นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับที่พี่ไพศาลได้ยกเรื่องนี้มาเนี่ย ที่กำลังเดินอยู่ในเวลานี้เห็นไหม อย่างที่ผมบอกทฤษฎีหาเสียงจากแดง รักษาอำนาจด้วยเหลือง
เหลือง
นะความจริงก็ คือไม่จริงทักฝ่ายนะ
ทักฝั่ง
และจนกระทั่งว่าเอาพูดกับประชาชนอย่าง แล้วก็มาทำอีกอย่าง
ค่ะ
และโครงการที่จะทำนั้น มันเป็นเรื่องน่าเข้าข่ายสงสัย ผลประโยชน์อื่นใดทั้งสิ้น
อืม
มันไม่ใช่เรื่องการสร้างอนาคต
อืม
แต่มันเหมือนว่าจะเร่งทำเหมือนโรงงานจะเลิก
อืม
ก็คือหมายความว่า คิดได้ยังไงวะ
อืม
นะครับเพราะว่าโดยทฤษฎีทางการเมืองยังไงก็ตาม นะครับเดี๋ยวสักพักคนก็จะมากองบรรดากองเชียร์นะครับสาย คนเสื้อแดงที่ยังอยู่ในพรรคเพื่อไทยก็จะโหสุดยอดสุดอะไร
ค่ะ อ่า
นะครับก็ได้พูดกันอีกรอบเหมือนกับ100 วัน
อ่า
พูดกันโอ้โหสวยงามหล่อดูดี
สุดท้ายเงียบไปเลย
สุดท้ายก็ผีกันทุกคน
อืม
นะครับก็คือถึงเวลาที่สุดเขาไม่เอา
อืม
เจ้าของพรรคก็ไม่เอาทำยังไง
ค่ะค่ะ
นะฮะก็หน้าแตกหน้าแหกแบบ
ค่ะ
ความขัดแย้งที่เกิดขึ้นหลังจากที่ ดารานะครับนักแสดงของจีนนะฮะถูกแก๊งคอลเซ็นเตอร์จับ ผ่านประเทศไทย นะครับจากอำเภอแม่สอดจังหวัดตากมุ่งหน้า สู่ประเทศพม่า ไปอยู่กับกลุ่มกะเหรี่ยงฮะโดนแก๊งคอลเซ็นเตอร์ต้มไปอยู่ฝั่งโน้น นะครับ ที่ผ่านมารัฐมนตรี ช่วยว่าการกระทรวงการต่างประเทศของจีนเดินทางมายังประเทศไทย นะก็ถามประเทศไทยว่าปล่อยปละละเลยประเทศ เละเทะขนาดนี้ได้ยังไง นะครับจีนพูดอย่างนั้นเลยนะ แล้วจีนก็บอกว่าจะส่งเจ้าที่เข้ามาจัดการประสานงานควบคุมกำกับดูแล ฝั่งของประเทศไทย ไม่ให้คนจีนนั้นได้รับผลกระทบ นะครับและที่สำคัญก็คือว่าจีนแสดงท่าทีไม่พอใจประกอบกับกรรมการสิทธิ์ นะครับไปวิพากษ์วิจารณ์ประเทศจีน เรื่องการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ นะครับ ของจีน ทำให้จีนออกประณามประเทศไทยอย่างหนัก นะครับ ความขัดแย้งที่กำลังเกิดขึ้น อุ๊งอิ๊งก็จะขอไปทำการเจรจาขอจีนช่วยนั่นช่วยนี่ช่วยนู่นช่วยนั่น นะครับแต่ที่แน่จีนกับ พม่าเนี่ย ได้ดำเนินการจับกลุ่ม <coughs> กวาดล้างแก๊งคอลเซ็นเตอร์ทันที นะครับไม่รอช้าไม่รออะไรบุกเลย นะฮะตอนเที่ยงคืน นะครับไม่สนประเทศไทยแล้ว เอากำลังบุกจากฝั่งพม่า เอากำลังของทหารจีนนะฮะเข้าร่วมกัน บุกเข้าทำการกวาดล้างกลุ่มแก๊งคอลเซ็นเตอร์ หลังจากก่อนหน้านั้นจะมีการปล่อยตัว นะฮะคนจีนคนไทย ปรากฏว่าไม่ยอมส่งตัวกลับมาเจรจา2ครั้งนัด2รอบไม่ยอมมาบุกเลย นั่นก็คงจะเป็นประเด็นที่เกิดขึ้น นะครับ ตอนนี้ความขัดแย้งระหว่างรัฐบาลไทย กับจีนที่เกิดขึ้นในเวลานี้เกิดจากอะไรรัฐบาลไทยก็ไปหาเรื่องจีน นะครับโดยไม่มีการ ดำเนินการเรื่องของเรือดำน้ำก็เลยเป็นประเด็นหลักๆเลยที่จีนเกิดความไม่พอใจเจรจากันมา2ปีแล้ว นะฮะตั้งแต่มีพรรคเพื่อไทยอุ๊งอิ๊งมาบริหารเนี่ย นะฮะ ตกลงโอเคเซไฮไม่ยอมไม่เซ็น นะฮะ รัฐมนตรีกลาโหม2คนละยื้อไปยื้อมายื้อไปยื้อมาจีนก็หาเรื่องประเทศไทยบ้างทำให้คนจีนตอนนี้ หายไปจากประเทศไทยไปจำนวนมากฮะ ไปอยู่ไหนทราบไหมฮะไปอยู่นู่น ญี่ปุ่น ไปท่องเที่ยวยังประเทศญี่ปุ่นแทน นะครับความขัดแย้งที่เกิดขึ้น เพราะอะไรสะท้อนให้เห็นเลย นักการเมืองยุคปัจจุบันไม่รู้จักสิ่งที่เรียกว่า balance of power หรือการสร้างสมดุลของอำนาจ นะครับตอนนี้จีนไม่พอใจไทยแปลกใจไหมไม่แปลกใจไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนมันไม่ได้เกิดขึ้นมานานนานละ เพิ่งมาเห็นรัฐบาลนี้แหละ นะความขัดแย้งแบบนี้อุ๊งอิ๊งไปเจรจาจะจบไหมผมว่าไม่จบหรอก ไม่จบง่ายๆ <coughs> ถึงแม้จะเอาเรือดำน้ำให้เขาคืนไป ไอ้เรือดำน้ำจ่ายเงินไป 80% แล้วเขาจะยอมจบไหมผมว่าไม่จบ นะ รัฐบาลจีนมีเอาคืนตอนนี้เขาก็ <coughs> แสดงท่าทีชัดเจนนะในการเอาคืน เอาละเรื่องนี้เราคงเห็นชั้นความคิดของรัฐบาล ที่นำโดยลูกของทักษิณชินวัตร ชั้นความคิดต่างๆในการบริหาร นะครับยิ่งนานวันคงเป็นบทสะท้อนให้เห็นนะครับในการเลือกตั้งองค์การบริหารส่วนจังหวัดที่ผ่านมา บัตรเสีย แล้วก็โนโหวตเป็นล้านคนเลยคนส่วนใหญ่กำลังเบื่อหน่าย ระบอบการปกครองที่เป็นอยู่ณปัจจุบันโครงสร้างที่มีนักการเมืองที่มีแต่การทุจริตคอร์รัปชันและมีข้าราชการทุจริตคอร์รัปชันอย่างต่อเนื่อง ไม่ต้องแปลกใจนะครับที่ประชาชนจะสะท้อนจากผลการเลือกตั้งและมีแนวโน้มจะเกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในอนาคตเกิดขึ้นอย่างแน่นอน ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดี ผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ทรงพระเจริญ ทรงพระเจริญ ทรงพระเจริญ
ฟ้าคอยห่วงใยแผ่นดินถิ่นฐาน ฟ้ามาประทานฝนโปรยชุ่มช่ำฟ้าพาหวานดำพืชผลได้กิน ฟ้าเดินติดดินรักมวลหมู่ชน ฟ้ามีเมตตาห่วงปวงประชา ฟ้าคอยห่วงหาอาทรผู้คน ฟ้าพาผจญผ่านพ้นโพยภัย ฟ้าปันแบ่งไปนำใจเลิศล้น แผ่นดินนี้รัชกาลที่10ให้สัญญาพ่อภูมิพลไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชันไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชัน ฟ้าทรงปกครองแผ่นดินไทยไว้ ฟ้าฟันฝ่าภัยไม่เคยไว้วัน ฟ้าทรงผูกพันไพร่ฟ้าชาวไทย ฟ้าทรงสุขใจถ้าไทยร่มเย็น แผ่นดินนี้รัชกาลที่10ให้สัญญาพ่อภูมิพลไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชันไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชัน ฟ้าทรงปกครองแผ่นดินไทยไว้ ฟ้าฟันฝ่าภัยไม่เคยไว้วัน ฟ้าทรงผูกพันไพร่ฟ้าชาวไทย ฟ้าทรงสุขใจถ้าไทยร่มเย็น เพราะพระองค์ยิ่งใหญ่ ฝ่าบาทสถิตในหัวใจ ฝ่าบาทสถิตในหัวใจ ปวงราชชาวไทยภักดีราชันปวงราชชาวไทย ภักดีราชัน